สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากิน กินอะไรนะ
มาม่า
มาม่าค่ะ มาม่าต้มยำ ใส่เห็ด
นี่ของชอบนี่ สามชั้นชิ้นใหญ่ๆ ต้มไปเปื่อยๆนะ
อ้วน คอเลสเตอรอลทั้งนั้นเลย
เออ
ดูสิ
นี่นี่นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย
กินเข้าไปความอ้วนอะ
ไข่ไข่
ผักค่ะ เราใส่ลงไปในหม้อแล้วค่ะ
นี่
มี
นำเสนอ
ผัก นำเสนออ่ะ
หมูสามชั้น
อ่ะโชว์โชว์ ดูดิ หมูสามชั้นหมูแบบ คอเลสเตอรอลทั้งนั้นเลยอ่ะ กินเข้าไปอ่ะ ตายไปก็ไม่ได้ยิน โอเค ใส่ไข่ อุ้ยเปลือกไข่อ่ะ ผักเรากิน อุ้ย เรากินผักกันนะคะ ใส่ไปผักเต็มกะละมังเลย เดี๋ยวใส่ไปละครึ่งนึง นี่ก็หมูไว้เติมค่ะ กินมาม่าง่ายๆค่ะ วันนี้เรามากินมาม่าไหนนะ เรากินมาม่ารสไหนนะ
ต้มยำ
มาม่าค่ะ มาม่ารสต้มยำกุ้งค่ะ อร่อยค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ใส่เห็ดเยอะๆค่ะ อร่อยแน่นอน กินด้วยกันลองชิมซิ ได้หรือยัง เอ๊ะหมูมันสุกแล้วเหรอ กินด้วยกันนะคะ เย็นนี้ วันนี้ไปซื้อส้มที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ ส้มเอามาคั้นเป็นน้ำส้มค่ะ เราจะกินน้ำส้มกันถุงเนี่ย10 กิโลถุงเนี่ยค่ะ นี่คือแบ่งใส่เข่งใส่ตะกร้าไว้แล้วนะคะ ส้มเขียวหวาน ลูกประมาณนี้ค่ะ เอามาคั้นเป็นน้ำส้ม โอเค ลุยได้เลย
ลุย
หอมมากเลย
สู้
ถ้ามันสุกแล้วเราต้องปิดไฟไหม
ปิด
กินด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรากินกันแค่นี้นะคะ ฝากติดตามครอบครัวตัวอ้วนพากินเที่ยวด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ